สวัสดีค่ะแฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะขณะนี้นะคะกุ้งอยู่กับบรรดาพ่อพ่อชูชกในบ้านนะคะเห็นไหมคะว่าพ่อกุ้งมากมายที่สุดนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งใน ห้าพัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นนักข่าวนะคะนี่นักข่าวนะคะก็จะมาถ่ายทำนะคะมาถ่ายทำเรื่องพ่อชูชกนะคะแล้วก็เรื่องศาสตร์การตบหน้านะคะสังเกตนางแบบนะคะขณะนี้นางแบบคนนี้นะคะเป็นคนดังของอเมริกานะคะก็คือตาต้ามือนวดตบปรับแห่งซานฟรานนั่นเองนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมากมายที่สุดนะคะคนนี้ตาต้านะคะเริ่มติดดอกไม้ดอกเดียวก่อนนะคะอันนี้มากมายที่สุดนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพประทับใจนะคะนี่นักข่าวก็จะมาถ่ายทำนะคะตาต้านี่ดังจริงๆนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะมาชมนะคะว่ามีใครบ้างนะคะวันนั้นที่ได้ออกในรายการนะคะออกในรายการข่าวนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลานชมพูนะคะก็จะมีตาต้านั่งอยู่ข้างๆนะนะคะนี่โอ้โหมากมายเห็นการแต่งตัวไหมคะนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงกุ้งข้อค่อยเอาภาพมาให้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ